ตั้มโอ๋คือใครก็จะบอกว่ามันก็คือตัวเอกตัวละครซึ่งเกิดขึ้นในวัยอลวนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ไปถามคนในรุ่นนั้นนะครับผมคิดว่าไม่มีใครที่จะไม่รู้จักตั้มโอ๋
ตั้มกับโอ๋เนี่ยค่ะก็ยังเหมือนเดิมโอ๋นี่ก็ยังขี้หึง
โอ้มันไม่ยอมให้ผมว่าความให้กับผู้หญิงคนไหนที่อายุต่ำกว่าหกสิบ
ซึ่งจิ๋มก็ถนัดที่จะเล่นบทนี้
พี่ตั้มเช็คชื่อผู้หญิงเนี่ยหมายความว่าไง
ตั้มก็ยังคงเป็นทนายความแล้วเรื่องนี้เนี่ยเราก็จับประเด็นที่มันเกิดขึ้นเป็นข่าวดังมากๆในสังคมนะครับก็คือเรื่องหวยสามสิบล้าน
หวย
เราถูกรางวัลที่หนึ่งลูก
ก็วันนั้นเฮียก็เอาลอตเตอรี่ใส่กระเป๋าเสื้อเนี่ยแหละ มันอาจจะหล่นตกอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
คนที่เป็นลูกเนี่ยอยากให้เขาพาคุณพ่อแม่เขาดูแล้วก็แอบมองคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีความสุขสักแค่ไหน